ช่วงนี้กลับมาคุยกับอีกท่านหนึ่งนะคะที่ต้องถือว่าเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหวทางการเมืองตลอดเวลากว่า 2 ปีที่ผ่านมานะคะคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อตอนนี้อยู่กับดิฉันแล้วสวัสดีค่ะณเวลานี้นะวินาทีนี้ถ้าจะให้พูดหรือว่าสื่อสารอะไรไปถึงกลุ่มคนกลุ่มนปชเนี่ยคุณณัฐวุฒิอยากจะพูดอะไรคะ
ต้องบอกว่าผลการเลือกตั้งที่ออกมาในวันนี้เนี่ย มันหมายถึงการที่พี่น้องประชาชน ส่วนใหญ่ ได้ให้ฉันทานุมัติ กับพรรคเพื่อไทยในการทำงาน แก้ไขปัญหาของประเทศ แล้วก็เดินหน้าตามนโยบายที่ได้ประกาศเอาไว้ เรามีปัญหาใหญ่ๆหลายเรื่อง ทั้งเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง เรื่องปัญหาสภาพสังคมพิษภัยยาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความขัดแย้งอันเกิดขึ้น ในสถานการณ์ทางการเมืองต่อเนื่องมา 4-5 ปี สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะต้องทำ และมีความชอบธรรม ที่จะดำเนินการ ถ้า พรรคเพื่อไทยร่วมมือกับพี่น้องประชาชน ทำในสิ่งที่ผมพูดได้สำเร็จ นั่นจึงจะเป็นชัยชนะที่แท้จริง ร่วมกันของคนทั้งประเทศ วันนี้ แน่นอนครับ พี่น้องประชาชนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ยย่อมมีความสุข ย่อมดีอกดีใจ บางท่านทราบว่า มีการเฉลิมฉลองกันแล้วในหลายๆจังหวัด ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันได้อธิบายว่าการต่อสู้ของประชาชน ไม่ได้ถูกมองข้ามหรือดูหมิ่นเหยียดหยามจากเพื่อนร่วมชาติ แต่ได้รับการยอมรับได้รับความเข้าใจได้รับความเห็นใจ แล้วก็สะท้อนออกมาเป็นคะแนนสนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยอย่างท่วมท้นในวันนี้ครับ
แต่ณเวลานี้เองเนี่ยสังคมก็คาดหวังเรื่องของความปรองดองถ้าถามว่าจะเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการปรองดองเนี่ยยังมีวิธีไหนที่คิดว่าจะทำได้เร็วที่สุดแล้วก็เห็นผลได้ดีที่สุดอะค่ะ
ผมคิดว่าขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมก็คือภายหลังจากที่พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีความชอบธรรมที่จะเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการเรื่องนี้ โดยการชวนทุกพรรคทุกฝ่าย มาพบปะพูดคุยหารือกัน แล้วก็สรุปแนวทางที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็มอบให้คณะกรรมการที่เป็นคนกลาง ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ก็บอกว่า คงจะให้ความไว้วางใจคอป.ชุดดร.คณิตทำงานตรงนี้ต่อ ผลการศึกษาตรวจสอบความจริงเป็นอย่างไรสร้างกระบวนการปรองดองที่ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ในขณะเดียวกันความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์การต่อสู้ทางการเมืองตลอด 4-5 ปี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินหรือเรื่องตัวบทกฎหมายใดๆที่เกิดความเสียหายเนี่ยก็คงจะต้องมีการพิจารณาเยียวยาแล้วก็คืนความยุติธรรมให้กับทุกคนทุกฝ่าย ผมว่าถ้าเราเริ่มต้นแบบนี้เนี่ย เราเห็นทางออกเราเห็นทิศทางที่ประเทศไทยจะเดินไปข้างหน้าได้ครับ
พูดถึงเรื่องของการคืนความยุติธรรมเนี่ยมันจะย้อนกลับไปถึงเรื่องของนิรโทษกรรมหรือเปล่าเพราะว่าหลายฝ่ายเองก็กังวลเรื่องนี้มากแล้วก็ตีกันมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำอะค่ะ
ผมพูดมาตลอดว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นการ เปิดประเด็นที่เร็วกว่าสถานการณ์ เพราะว่าการปรองดองเนี่ยมันไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำได้เพียงฝ่ายเดียว มันต้องเห็นพ้องกันทุกฝ่าย แล้วก็ให้มีคนกลางเข้าไปศึกษาข้อมูลศึกษาข้อเท็จจริง แล้วนำมาเป็นข้อสรุปร่วมกัน การที่จะไปตั้งเงื่อนไขว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องไม่อย่างนี้เนี่ย ผมเห็นว่านั่นไม่ใช่วิธีทางแห่งการปรองดอง คำว่าปรองดองเนี่ย ทุกฝ่ายต้องปราศจากเงื่อนไข แล้วให้ ข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ให้กระบวนการรวบรวมข้อมูลรวบรวมสาระต่างๆมันออกมาให้ชัดเจนเสียก่อน หลังจากนั้นค่อยมาพิจารณาขั้นตอนกันอีกทีหนึ่ง เราต้องเปิดใจให้กว้างครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ย สาเหตุหนึ่งซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของปัญหา ก็คือบางคนบางฝ่าย จิตใจคับแคบเกินไป ไม่เปิดกว้างรับฟังเสียงประชาชน ไม่ยอมรับว่าประชาชนเป็นใหญ่ในการปกครองประเทศ นี่เป็นต้นตอหนึ่งของปัญหา เพราะนั้นผมคิดว่าเราละวางเงื่อนไขทั้งหมด แล้วพูดคุยกัน แล้วนำพาบ้านเมืองเดินไปข้างหน้าครับ
ทีนี้ถามเรื่องของตำแหน่งบริหารในพรรคบ้างครั้งที่แล้วเนี่ยได้เป็นรัฐบาล แล้วก็รับตำแหน่งในฐานะเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครั้งนี้มีการพูดคุยกันแล้วหรือยังเรื่องของการจัดวางตำแหน่งรวมไปถึงแกนนำนปชคนอื่นๆที่ได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์ด้วยใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยจะเข้ามารับตำแหน่งใดๆในรัฐบาลหรือเปล่าคะ
ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้มีการตั้งขีดความคาดหวัง ใดๆเอาไว้ เพราะว่า ทุกอย่างมันมีกระบวนการบริหาร ซึ่งคุณยิ่งลักษณ์ผู้จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นคนพิจารณาเรื่องนี้ เมื่อผมเข้ามาร่วมงานทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทย ก็จะต้องเคารพในกระบวนการตัดสินใจแล้วก็ต้องอยู่ในวินัยในการทำงานทางการเมืองกับพรรคครับ
สุดท้ายนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทางบรรดาแกนนำนปชรวมไปถึงตัวคุณณัฐวุฒิเองด้วยที่เข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งเนี่ยบอกว่าจะไม่ไปขึ้นเวทีนปชแล้วก็อาจจะพักการไป ร่วมงานกับนปชชั่วคราวแล้วนับจากนี้ไปคือตอนนี้การเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย เราจะยังคงเข้าไปร่วมกลุ่มกับนปชหรือเปล่าคะ
จุดยืนและก็อุดมการณ์ในการต่อสู้ของนปช. คือสู้เพื่อให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง มีกระบวนการยุติธรรมมาตรฐานเดียวเป็นที่พึ่งให้กับทุกฝ่ายอย่างเสมอภาคและเท่าเทียม เพราะฉะนั้นกิจกรรมใดที่ตอบสนองต่ออุดมการณ์นี้ผมว่าเป็นความชอบธรรมที่ประชาชนทุกคนจะมีส่วนร่วม ผมไม่เคยปฏิเสธความเป็นคนเสื้อแดง แล้วได้ไปยืนยันตลอดเวลาว่าก็จะต้องเป็นคนเสื้อแดงชั่วชีวิตเพราะ อุดมการณ์ของคนเสื้อแดงคือประชาธิปไตย แนวคิดคือเสรีนิยม แล้วนี่เป็นสิ่งที่ ทั่วโลก เขาคาดหวังเขาปรารถนา การต่อสู้ของนปช.ไม่ได้คาดหวังชัยชนะเพื่อกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นการชนะร่วมกันของคนไทยทั้งหมดในเรื่องสิทธิเสรีภาพในเรื่องความเสมอภาคเท่าเทียมทางการเมืองแล้วก็กระบวนการยุติธรรม จริงๆผมว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนด้วยซ้ำที่จะต้องทำให้บ้านเมืองเดินไปถึงจุดนั้นให้ได้
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณณัฐวุฒินะคะค่ะ นั่นก็เป็นคุณณัฐวุฒิใสเกื้อนะคะซึ่งเคยเป็นหนึ่งในแกนนำนปช.แต่ว่าณวันนี้เนี่ยก็ได้ผ่านกระบวนการเลือกตั้งเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คุณณัฐวุฒิก็แสดงจุดยืนที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีก่อนค่ะ